โรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ขอนำเสนอผลงาน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อผลงาน การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้พอผักหวานโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ผู้เสนอผลงาน นางณัฐรณา จันลุทิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางณัฐรณา จันลุทิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชน ดำเนินการบริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรม การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้พอผักหวานโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบองค์รวม ทั้งด้านการมีส่วนร่วม โอกาสทางการศึกษา และคุณภาพผู้เรียน โดยพัฒนาความร่วมมือในรูปแบบของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ตลอดจนหน่วยงานภายนอก เปิดโอกาสการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้การดำเนินการพัฒนาผู้เรียนสอดคล้องกับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ต้องการให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกในยุคปัจจุบัน จึงต้องมีการสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาขึ้น ให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา ที่เน้นการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยมีวัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมคือ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรมนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สู่วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ทำให้โรงเรียนได้แนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จากผู้มีความรู้ความสามารถนอกสถานศึกษาได้อย่างมีรูปแบบและมีความต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การศึกษาในระดับประถมศึกษา ซึ่งเป็นระดับที่เน้นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน การติดต่อสื่อสาร กระบวนการเรียนรู้ทางสังคม พื้นฐานความเป็นมนุษย์ การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมบูรณ์ กระบวนการพัฒนาผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง โดยเริ่มจากการศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาที่พบ การนำผลการประเมินภายนอกรอบ สาม และรอบ สี่ มาพิจารณา เพื่อจัดเรียงลำดับสิ่งที่ต้องการแก้ไข อันดับแรกคือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้สูงขึ้น โดยได้ออกแบบนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ ที่เน้นการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด มาเป็นแนวทางสำหรับการบริหารจัดการศึกษา มีองค์ความรู้ หลักการ แนวคิด ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง คือ ระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ หลักธรรมาภิบาล องค์กรแห่งการเรียนรู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากการดำเนินงานพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรม การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยพอผักหวานโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง มีขั้นตอนการดำเนินงานพัฒนาอยู่ ห้า ขั้นตอน ซึ่งมีการดำเนินการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง โดยมีเป้าหมายเพื่อนักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง มีการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามมาตรฐานสถานศึกษา และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้รับความร่วมมือสนับสนุนเป็นอย่างดี จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อการบริหารสถานศึกษา จนสามารถมีผลงานเชิงประจักษ์ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ พร้อมกันนี้ การบริหารสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรม การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมโดยใช้พอผักหวานโมเดล ได้มีการจัดโครงสร้างและบทบาทหน้าที่การบริหารอย่างชัดเจน ซึ่งการบริหารจัดการในด้านต่างๆ ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม จากการนำนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาไปใช้ภายใต้ความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ร่วมกับครูบุคลากรทางการศึกษา ร่วมเสนอพิจารณาส่งเสริมสนับสนุน ให้เกิดการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยผ่านการส่งเสริมพัฒนาครู และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ให้เกิดการปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีสอน สามารถออกแบบการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพผู้เรียนที่เกิดขึ้นเชิงประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ด้านผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที การขยายผลและเผยแพร่ผลการพัฒนาที่ประสบผลสำเร็จจากการดำเนินงาน ทางโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง จะต้องดำเนินการเผยแพร่และขยายผลสู่ครอบครัวของนักเรียนเป็นประการแรก จากนั้นได้ขยายผลการดำเนินงานไปสู่ชุมชน หน่วยงานต่างๆ เช่น การจัดนิทรรศการในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง การเข้าร่วมประกวดและจัดนิทรรศการในระดับเขตตรวจราชการ กลุ่มพื้นที่การบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบสอง นำเสนอผ่านจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บเพจของโรงเรียน ข้อเสนอแนะและแนวทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการดำเนินการบริหารและการจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์ในปัจจุบัน สิ่งที่สถานศึกษาควรพัฒนาคือ การพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีความพร้อมและสามารถจัดการเรียนการสอนที่ส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
จุดเด่นหรือลักษณะพิเศษของผลงานนวัตกรรม การบริหารและการจัดการของสถานศึกษา มีจุดเด่นที่ปรากฏชัดเจนคือ การมีส่วนร่วมต่อการจัดการเรียนรู้จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เริ่มตั้งแต่การกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษา รวมไปถึงการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการนำกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งผลให้เกิดกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบโครงงานที่สอดคล้องตามบริบทของท้องถิ่น นอกจากนี้ยังปรากฏจุดเด่นในการบริหารและการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับการสนับสนุนและการมีส่วนร่วมจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชนที่ได้ร่วมบริจาคเงิน บริจาคสิ่งของ เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ให้มีความร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ตลอดจนช่วยส่งเสริมและเอื้อให้เกิดบรรยากาศที่ดีต่อการจัดการเรียนการสอน